วันนี้เราดูสิพี่น้องถ้าคนยังไม่ละหมาดอะ วันที่เขาแบกเราไปกูโบสอะ วันที่เราร้องส่งเสียงดัง บ่าวของอัลลอฮ์ก่อนจะตาย วิญญาณยังไม่หลุดเลยอัลลอฮ์เห็นแล้วจะไปขวาหรือไปซ้ายมาลักมาเอาวิญญาณ คนจะเป็นคนซอเลห์เห็นมาลาอิกะฮ์มาเอาวิญญาณพี่น้องมาสภาพดีพร้อมแล้วจะเจออัลลอฮ์ อินนัลลซีนะกาลูร็อบบุนัลลอฮุซุมมัสตะกามุ ตะตะนัซซะลุอะลัยฮิมุลมะลาอิกะฮ์อัลลาตะคาฟูวะลาตะฮซะนู มาลักลงมาอย่ากลัวนะ อย่าเสียใจนะ ชีวิตเจ้าจะจบแล้ว อย่ากลัวการลงโทษอาซาบของอัลลอฮ์เจ้าอย่ากลัว อย่าเสียใจสมบัติใดๆที่ทิ้งไว้ในดุนยาอย่าเสียใจ ออกมารับข่าวดีได้จากสัญญาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คนซอเลห์พี่น้อง แต่ถ้าคนไม่ซอเลห์ วันนี้อะไรยืนยันกับพวกเราพี่น้องที่รักครับ วันนี้อะไรมายืนยันเราฉะนั้น เป็นสิ่งที่เราต้องเตือนตัวเองพี่น้องเตือนทั้งตัวผมและเตือนตัวท่าน วันที่ท่านร้องไห้วันที่ท่านตะโกนอย่างสุดเสียง วันที่คนแบกมายัดท่านไปกูโบร์ วันที่ท่านพูดว่าเขาจะเอาฉันไปไหน หายนะแล้วสำหรับฉันในวันนี้ สมบัติช่วยฉันไม่ได้แล้วเงินทองไม่มีแล้วทั้งหมดหนีไปหมดไม่เหลือแม้แต่อย่างเดียวตะโกนจนตายอัลลอฮ์ก็ไม่ให้กลับดุนยา อัลลอฮ์ก็ไม่ให้กลับดุนยา เห็นมาลักจะเอาวิญญาณยามาลักขอเวลา2 นาทีได้ไหมฉันยังไม่ได้ละหมาดเลย ฉันยังไม่ได้อิบาดัตเลยฉันยังไม่ได้อามันซอเลห์เลย อิซาจาอะอัจัลุฮาเมื่ออาจันมาถึงพี่น้อง อัลลอฮ์จะไม่ตะคีรอัลลอฮ์จะไม่ประวิง
الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون.
และจะไม่เลื่อนออกไปและจะไม่ล่าช้า แม้แต่วินาทีเดียว
كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت، ثم إلينا ترجعون.